Alfonso Cuarón Alfonso Cuarón คือสุดยอดผู้กำกับภาพยนตร์ชาวเม็กซิกัน ผู้สร้างสรรค์ผลงานภาพยนตร์ชิ้นเยี่ยมมากมาย เขาก้าวข้ามกรอบเดิมๆที่เคยมีมา สร้างความโดดเด่นด้านเทคนิคการถ่ายทำอันแพรวๆในการเล่าเรื่องอย่างต่อเนื่อง ด้วย signature ฉาก long take อันน่าตื่นตะลึง ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายนักที่ทุกคนจะสามารถทำได้ กับการกำกับให้องค์ประกอบทุกอย่างในแต่ละฉาก ตลอดจนนักแสดง และตัวประกอบจำนวนมาก ไหลลื่นไปให้ถูกที่ถูกเวลาอย่างเหมาะเจาะสมบูรณ์แบบภายใน take เดียว โดยไร้ข้อผิดพลาด ตั้งแต่ฉากความวุ่นวายสุดโกลาหล ความยาว สี่ นาทีอันน่าเหลือเชื่อ จากภาพยนตร์เรื่อง Children of Men ในปี สองพันหก ด้วยมุมมองการถ่ายทำแบบ สามร้อยหกสิบ องศา จากภายในตัวรถที่ทำให้คนดูรู้สึกเหมือนได้นั่งอยู่บนรถกับเหล่าตัวละคร และได้ร่วมเผชิญสถานการณ์สุดตึงเครียด จนแทบหยุดหายใจนี้ไปด้วยกัน